รวมคาถาขุนแผน เรียกทรัพย์ก็ได้ เรียกรักก็ดี โดยจะโดดเด่นในเรื่องของการเรียกรัก เรียกทรัพย์ การค้าขาย การพูดเจรจา ทำให้มีเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่ของคนมากมาย และคาถานั้นก็มีหลากหลายด้วย วันนี้ทางช่องของเราจะรวบรวมมาให้ทุกคนได้นำไปสวด เพื่อเพิ่มความปังให้กับชีวิตกันนะคะ คาถาหัวใจขุนแผน มัดใจ พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง ณผูกโมมัด พุทธรัตทารึง ยะกึงคะเร โอมสวาหะ ใช้สวดภาวนาก่อนนอน ทำให้คนรักคิดถึง คาถาหัวใจขุนแผน รักแท้ โอมนะโมพุทธายะ พุทธังสารติ ธัมมังสารติ สังฆังสารติ จิตตังสมาเรมะมะเอธิ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะหูชนา เอหิ ให้บริกรรมคาถานี้กับลูกอม แล้วอมขณะที่คุยกับคนที่เรารัก จะทำให้เขาคนนั้นเกิดความรักจริงจังขึ้นมา คาถาหัวใจขุนแผน มหาเสน่ห์ ให้ภาวนาคาถานี้สามจบ ก่อนออกไปพบคน จะทำให้คนที่ต้องไปพบ เกิดความรักใคร่ คาถาหัวใจขุนแผน ผูกใจคน ใช้สวดเมื่อต้องการให้คนทั่วไป รักใคร่ยินดี ใช้เสกกับแป้ง หรือน้ำหอมก็ได้ คาถาหัวใจขุนแผน ใจอ่อน ใช้ท่องก่อนที่จะพบเจรจากับคนที่เป็นเจ้าหนี้ หรือใครก็ตาม จะทำให้ได้รับการผ่อนปรน ใจอ่อนได้ทุกที คาถาหัวใจขุนแผน สาริกาลิ้นทอง ใช้สวดภาวนา หากต้องการให้คนรักใคร่ พูดจาเป็นเสน่ห์ ตอนท่องถึงคำว่า มิ ก็ให้แตะที่ลิ้นด้วยทุกครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ